คุณพี่แย้มเด้อค่ะเด้อนะคะ
แมน
ที่เมตตาทีมงานสาวน้อยเฮาเด้อค่ะ สุขุสุคนจ้า
ครับ ตองอูห้าพันบาทแล้วเนาะยายแหลมรวมกับทั้งแต่งเพลงเป็นห้าพันบาท
ปาด
พ่อก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยหน่อยนะ พ่อ
ปาด ปาดปาดปาด
เห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าย่ำบ่ได้ยังง้อแงเห็นจะ
เออ
เอา
คือนิสัยเด็กน้อย
เออ
อย่าสอนกัน
ย่ำได้ได้ยิ้มอย่าซ้อกัน
เออ
อย่าอย่าสอนกันให้พาเขา
อย่าซ้อกันให้บ้าเขาเอามัน
มันมันจะกิน
บ่แม่นหน้า
โอ้ย
ข้าวบ่แซ่บ
ง้อหน้างัง
ให้ร้องอีกเนี่ยเพียงละเพลง
ผัวน่ะ เออ
ปาด
ผัวน่ะตั้งห้าพันบาท
ปาดโถได้ผู้เดียว <laughs> ห้าพันบาท
ขอบคุณน้องแย้มพ่อแหลม
โอ้โห
ผัวน่ะ
อวยพรให้
เอาไปเลยเอาจบเพลงเอาพอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยมาได้อย่าเฝ้า
เออก็เอาผลบุคือว่ามวนดิวะ
ปาดโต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 
เอาเอาขอบคุณ
เยี่ยมเลย
ลองลองลองเป็นขอบคุณจบเพลงหน่อยเงี้ยมีแจกอีกมีมีมีพี่น้องอุ่นมาให้อีกอยู่เออว่าไปว่าไป
เอาดนตรีมา
โอ้ยสั่งพร้อมบัดนะ
เออป้าดพี่แย้มให้ตั้งห้าพันพุ่นเนาะ ดีใจบ่พอดีใจบ่อยู่ได้เป็นเดือนมันตัวเดียวนี่
คืนวายอยู่
โอ้ห่าวไว้บัดเนี่ย
เอาตัว กำลังใจ
ก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยได้ได้พอนะ
อามอบให้ ลูกแยมพ่อแหลมอวยพร
พี่แย้มห้าหมื่นกว่าบาทครับวันนี้ ขอบคุณพี่แย้มเด้ออยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยทวีคูณเอ้า
ขอบคุณนะแยมจากพ่อแหลมอวยพรให้ พ่อขอส่งพรใส สู่แดนไกลสวิตเซอร์แลนด์ ถึงตัวอยู่ห่างต่างประเทศเขตแดนค่าเครื่องบินเป็นหมื่นเป็นแสนสวิตเซอร์แลนด์แสนไกล ขอบคุณหลายๆที่ส่งเงินไปเป็นรางวัลสนับสนุนรายการแมวล่าทุกวันสุขสันต์ไม่นาน เปรียบเป็นธนาคารประจำ ชื่นใจ แยมช่วยพยุงให้คงไว้คนมีน้ำใจเหลือกนา ขอบคุณขอบคุณพวกเราอบอุ่นเหลือเกินไม่ได้แกล้งยอและสรรเสริญในค่าน้ำเงินที่มีคุณค่า กินอิ่มนอนอุ่นเชื่อในพระคุณที่มีเมตตาจากใจจริงแมวล่าขอบูชาน้ำใจของแยม คนอะไรช่างมีน้ำใจแสนประเสริฐขอให้กุศลจงบังเกิด เจิดจ้าเหมือนดังเดือนแจ่ม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์คุ้มครองน้องแยมรำรำรวยรวยสวยชะแดม แยมจ้าแยมอยู่ดีมีแหง
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเพราะว่าจะเป็นพี่แย้มหลักหลายๆท่าน เอฟซีสาวหน่อยที่กำลังรับชมนะครับแมวลาผ้าเพื่อนในตอนนี้ครับ
ขอบคุณขอบคุณพวกเราอบอุ่นเหลือเกินไม่ได้แกล้งยอและสรรเสริญในค่านำเงินที่มีคุณค่ากินอิ่มนอนอุ่นเชื่อในพระคุณที่มีเมตตาจากใจจริงของแมวลาขอบูชาน้ำใจของแยมคนอะไรช่างมีน้ำใจแสนประเสริฐขอให้กุศลจงบังเกิดเจิดจ้าเหมือนดังเดือนแจ่มขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์คุ้มครองน้องแยมรำลำรวยรวยสวยแฉลมแยมเมื่อแยมอยู่ดีมีแหงขอบคุณครับขอบคุณโอ้ยลำรวยสวยงามเด้อแยมเว้ยอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจน
ฟังยามใดก็ม่วนคือเก่า
สุดยอดแต่ว่า
คักปานหนัง
เขาทา
เข้าท่าป่ะ
เขาทาก็เรือ
โอ้ดีใจเว้ย
โอ้โห
อดอดอดควรไหมโอ้ย
โอ้ย
เออ
ดีใจ
เอาเมาเมาแล้วก็แก้อีกแล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเขียนสู้มือสู้มือ
พูดแล้ว
ฝากให้น้องต้นน้อยจากพี่เบลบ้านพักต้นกิตติพงศ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอาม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 าโดยดีใจน้ำ
มาครับมา
เอฟซีนั่งอยู่ข้างหลังนุ่มโจกันหลายชีวิตมือนี้มาสามสิบกว่าชีวิตผู้ใดก็ดีใจน้ำโอโอรับแทนเอาติดซ้อมเต้นฝากมาลัยออนไลน์ให้น้องปันปันด้วย หนึ่งพัน บาท
ปันปันหนึ่งพันบาท
บ่ไปนหยังดอกผมนั่งถ่าแบบเท่ๆนี่แหละ
เบอ
เอ้ย
ร์ นางรอได้ซื้อแบบเท่ๆมันบ่
นั่งล่อแบบเท่ๆนี่แหละ
มาลัยให้โบวัชระ สามพัน บาทเอาแต่ว่าแปลกคือไม่มีผู้ใดเหมาบัตร
บ่มีท่านได้มีบ่
บ่ท่านไหนมีเลยตะกี้เหมาบัตรให้คนนั้นร้อยใบให้ห้าสิบใบยี่สิบใบ
อ๋อ
เอาพี่น้องเปิดไปใส่เบิด
เพิ่น
องค์กรมันต้องศิลปินอยู่ใดองค์กรอยู่ใดองค์กรอยู่ใดศิลปินอยู่ใดต้องไปน้ำกันพี่น้องครับกำลังใจถือว่าบัตรเหมาแล้วก็ศิลปินมีรายได้จากบัตรเหมาพร้อมได้บัดนี้ถือว่าแล้วก็พี่น้องได้บุญอีกบัดนี้เออเหมาบัตรให้คนที่บ่มีกำลังทรัพย์คนที่บ่มีกำลังที่จะซื้อนะครับนุ่มจูแล้วจากรายการกสิแจกนะครับฉะนั้นคือเหมาซอยกัน เฉลี่ยใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับปกติใบละร้อยสามสิบเก้าเห็นบ่แต่ว่า
แม่นค่ะ
ถ้ายี่สิบใบเอาสิบใบขึ้นไป
บัตร
สิบใบขึ้นไปเหมาบัตรให้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น
บัตรละร้อย
บัตรละร้อย
ค่ะ
ห้าสิบบัตรห้าพันบาท
ค่ะ
อืม
ร้อยใบหนึ่งหมื่นบาทผู้ใดที่เป็นคนเหมาคนแรกอยากเห็นหน้าคนเหมาคนแรกครับ
ครับ
อยากเห็นหน้าเด้อยากเห็นหน้าคนว่าคิดหอผู้ใดว่าเสียให้อายก็อยู่ทางมือถือเจ้าจะได้บ่จริงจังเด้นี่เพลงไอ้สักผู้เวียงมาลัยให้น้องโบหนึ่งพันห้าร้อยบาทมา
จัดไปครับขอบคุณหลายๆให้กับศิลปินเฮานะครับ
มา นั่งตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่น้ำกันเออผู้ใดก็ดีใจน้ำผู้บ่ใดก็สู่ต่อไปมือนาก็มีจากพี่สบายแผ่มอบให้ปุกลุกหนึ่งพันบาทปุกลุกมานำมูอยู่ติวะคือบ่ได้ยินเสียงวะเอาปากมานำบ่ปุกลุกมือนี่วะโอ้เพิ่นมาอยู่ป้าสวยพร้อมป้าดโอ้ยคุณนาย
บ่ธรรมดาเด้นี่แต่ละคน
มาดามมาดามมอบให้พ่อใหญ่เต็มอีกหนึ่งพันบาท
โอ้
ขนาดบ่ได้มาน้ำมูก็ยังได้เนาะพ่อใหญ่เต็มเนาะ
ฟังแรงเราเป็นคนเก็บฟุตบอลตัว
เออ
นั่งเก็บฟุตบอลให้ทีมงาน แอล อี ดี พากันออกกำลังกาย
โอ้ยข่อยนอนดึกหลายได้สิบช่วงสิเป็นวัดอีกแล้ว
ดีดีก็เล่าก็ได้
นอนหน่อย
ไปยี่เต็ม
บอสให้มาลัยน้องปันปันจากแม่นีเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีหนึ่งพันบาทมา
ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้เดอ
ภูมิใจ เห็นน้องๆได้มาไล่ก็ดีใจน้ำ
ครับผมพ่อได้อยู่ได้กินน้ำพีน้ำนองนะครับ
จามเราได้นอนตีสี่ตีห้าปาดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมาติ
จากพี่นิ่มนวลให้มาลัยตาต้าหนึ่งหมื่นบาท
โอ้พี่นิ่มนวลโดนแล้วบ่ได้ยิน
มาแล้วพี่นิ่มนวลมาแล้วอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปี
โชคดีโชคดี เอาคือบ่ใครเขาขี้
ขอให้รวยขอให้รวยถือขี้บ่ดิ
คือคนละขี้แท้
มันถือขี้บ่ดิ
นักร้องร้องบ่ถึกนักดนตรีคือนักดนตรีเล่นบ่ถึกนักร้อง <laughs> แม่นบ่
เป็นน้ำผู้ขึ้นเด้หั่น
เจ็ด
ขึ้นจั่งใดจะขึ้นไปขึ้นไปมันซะก่อน
เฮ็ดเอาตัวบ่เงินบ่ทองเจ้าของไหมเออเอามีอะไรจะกล่าวกับพี่นิ่มนวลเชิญเลยครับเออเพราะว่าโอ้พี่นิ่มนวลเออมีอะไรจะ
ครับ ครับผมขอบคุณพี่นิ่มนวลครับผมแล้วก็ขอบคุณบอสนะครับผมขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับ
โอ้สุดยอดดีใจน้ำน้องตาตา
ให้ <laughs> ให้ได้กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับผมขอให้
นี่